ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม My Time at Sandrock นะครับผม เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Open World นะครับ Survival Crafting <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเกมเอาชีวิตรอดแล้วก็ผจญภัยในโลกกว้างนะครับ มีระบบ craft ที่น่าสนใจด้วย อันนี้ก็เป็นตัว demo นะครับ ผมก็โหลดมาเล่นดูก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงหน้าแต่งตัวแล้วนะครับ อืม ภาพสวยมากเลยนะเนี่ย ดูดิ เราเอาเป็นผู้ชาย ชื่อ โห ไม่ต้องบอก เอาลืมเปลี่ยนภาษา นี่ FRANKER จัดมา อันนี้คืออะไร โห มีแบบแต่งแบบเยอะมากเลยนะทุกคน นี่ดูดิ มีแบบสีผิว มีอะไรนะครับ แต่ผมจะเอาสีผิวประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะแต่งตัว อันนี้เป็นช่วง demo ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู gameplay ข้างในนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ นะรอมันโหลดสักครู่นะ ถ้าที่ดูเกมน่าจะแบบสนุกแน่นอน <laughs> เกมออกเมื่อไหร่ซื้อแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เห็น Developer เนี่ยเขากำลังหาคนแปลภาษาไทยด้วยนะ ไม่แน่นะครับ เกมนี้อาจมีภาษาไทยนะ นี่คือเมือง Sandrock นะนะเฮ้ยแสบตา โอ้เราอยู่ในรถไฟนะทุกคน ว้าว นี่มัน sand จริงๆ อืมปราสาททรายทั้งนั้น เฮ้ยปราสาททรายอะไรภูเขา พูดอะไรเนี่ย ดูไปฮะ นี่ มีคาวบอยจ้องมองอยู่ เจ้าเป็นใคร ไม่รู้ โหเมือง อย่างเท่ My Time at Sandrock นั่นเองนะจ๊ะ อืม เปิดตัวมาได้แบบน่ารักน่าชัง มาถึงแล้วอ่ะ เปิดประตูแป๊บ อืม ยิ้มมาเลย โอ้ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย FRANKER อ้าว <laughs> นี่มันป้ายชื่อฉันนี่นะ นี่ฉันมารับเธอแล้วนะ จัดไป อ๋อ โอเค เขาก็จะแนะนำตัวนะทุกคนนะ ว่าที่นี่มันคืออะไรอะไรอย่างนี้นะโอ้โหโอเค spacebar เฮ้ย ต่อยได้โอ้โหอ๋อคลิกขวากลิ้งนะครับ ชึบชึบชึบ over here โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ อืม ว่าไง หน้าเข้มมาเลยลุงหนวด อ๋อ โอเค ภาษาอังกฤษลบหนึ่งนะฮะ กดข้ามอย่างรวดเร็ว <laughs> มันก็ไม่ได้ลบหนึ่งอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคน แต่ผมขี้เกียจอ่านนะ เออเขาบอก เออ มึงมาอยู่ตรงนั้นซะ ตรงนั้นน่าจะมีอะไรสักอย่างนะ โอเค ได้เลย เร็วๆ จะไปแล้ว นี่เขาก็จะบอกนะครับ ตรงนั้นมีเวิร์กช็อป มีนู่น มีนี่ มีนั่นนะฮะ ก็คือสรุปนะครับ ตามผู้หญิงไปต่อนะฮะ <laughs> กลิ้งไป กลิ้งไป spacebar ลูกกลิ้งได้ไหม ไม่ได้ว่ะ โอเค Mason Workshop อะ โอเค โอ้อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋ออะไรก็ไม่รู้ โอเค ไป spacebar รัวๆ spacebar รัวๆ skip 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 เนื้อเรื่องไม่เอา The New Builder Mission Start รู้สึกว่าเขาต้องให้หาค้อนกันเหรอ อันนี้คืออะไร Interact ดูซิ อ๋อ โอเคนะครับ เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุปกรณ์ craft อะไรอย่างงี้เหรอ ต้องหาหิน หาไม้นะครับ แล้วก็ craft เจ้า hammer ได้นะฮะ โอเค ต้องหาหินกับหาไม้ใช่ไหม แล้วก็ต้องทุบอันนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ ไปหาหินก่อน หินอยู่ไหน เฮ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้อย่างเท่ นี่มันอูฐเลเวลหก Y อะไรเนี่ย ว Y Y แยกเมลวะโอ้ชื่อ อันนี้อะไรอะ sandworm sandworm หนอน หนอนทะเลทราย เก็บได้ไหม ไม่ไงในหนอนทะเลทรายมาด้วย อันนี้คือโหต้องใช้ค้อนหมดเลยอะเก็บหนอนก่อน นี่หนอน ไม่รู้ไปทำอะไรนะ กดกระเป๋ากดไง กดไอหรือเปล่า นี่ไง คุณได้หนอนมา อืม power stone หินมีพลัง หินพลังงานอะไรอย่างงี้ไหม โอเคเดี๋ยวเราหาหินก่อนนะ แล้วหินมันอยู่ไหนเนี่ย อันนี้อะไร ไม่มีอะไรนะทุกคน เฮ้ย มีว่ะ เอ่อ ต้องใช้ค้อนทุบอย่างเดียวนะทุกคน สงสัยเราต้องทำค้อนอย่างรวดเร็วนะ อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ค้อน ไอ้หินเล็กได้ไหม ไม่ได้วะ หรือว่ามันอยู่ตรงเวิร์กช็อปอยู่แล้ววะ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บ ชุบ แถวนี้มีอะไรที่ผมใช้ได้ไหมครับเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นปริมาณน้ำหรือเปล่า เออ อะไรไม่รู้ แต่รู้สึกว่ายังเอาไม่ได้นะ เหมือนเป็นแท้งน้ำนะครับ เหมือนเป็นแท้งน้ำ เปิดประตูไปดูซิ มีอะไรเปล่า อาจจะแบบให้ซื้อของข้างในไหม อ๋อ นี่บ้านเรา <laughs> นอนได้นะทุกคน นี่ sleep pick up ฮะ เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ อย่างเฟี้ยว ไป ในบ้านเราไม่มีอะไร แล้วเราจะไปหาจากไหนอะ แบบหินนะมันต้องทุบอย่างเดียวนะทุกคน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกัน ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันอาจจะดูแบบ เออ ความโง่ลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย โหลดนานจังวะ มันจะโหลดนานเกินไปแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ไง โอ้โห มันมีชี้อยู่ กด E เพื่อเก็บ เก็บยัง ชืบนี่เรียบร้อย เก็บไปอีก โอเค ตรงนั้นด้วยนะฮะ วิ่งไปเลย เฮ้ย เกมภาพสวยมากนะทุกคน ใช้ได้นะ เก็บมา กด E รัวๆ โอเค เฮ้ย ได้ของครบแล้ว ไปทำค้อนกันเลยดีกว่า ชืบ ครับทันที ท่านได้ค้อนไปแล้วหนึ่ง อี เอ นะ โอเค เสร็จแล้วเราต้องไปคุยกับคุณ คุณอะไรวะ คุณ คุณแยนเหรอ <laughs> แยนหรือเปล่า เออ แยนหรือยัน <laughs> ต้องไปดูหน้าก่อนนะ เฮ้ย ดู โอ้โห ลืมดูค้อนเลย ค้อนเราโคตรเท่เลยทุกคน เฮ้ย เป็นเกมภาพสวยมากนะ ตัวเต็มออกมาน่าจะซื้อนะ <laughs> น่าจะแบบไม่พลาดอะไรอย่างงี้นะ อืม ที่นี่คือที่ไหนเฮ้ ว่าไงคุณยัน <laughs> สวัสดีนะ อืม ตอนนี้นายได้ค้อนมาแล้วใช่ไหม อ่า นายก็ไปทำ quest ต่อเลยแล้วกันนะ โอเคครับผม <laughs> นี่คือการสรุป การพูดคุย มันเหมือนเมืองแบบ เมืองสร้างปรักหักพังเลยเนาะ เหมือนเอาอะไรมาสร้างอะไรอย่างเงี้ย มา ต่อไปเรามีแผนที่ดูไหม นี่ไงแผนที่ โอ้โห แผนที่ก็โอเคอยู่เลยนะเนี่ย ดูดิทุกคน แผนที่ใหญ่อยู่นะ อันนี้คือเป็น demo นะฮะ คือแผนที่ใหญ่มาก คือเราต้องหาไม้หาหิน แล้วก็อะไรเนี่ย grinding เหรอ grinding saw คืออะไรวะ ตุ๊ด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  อันนี้คืออะไรอ่ะ หู อะไรวะเนี่ย ลองเดินไปดูนะทุกคน อันนี้เป็นเป็นมันเป็นหมู่บ้านนะ เออ เดินขึ้นไปข้างบนสิ มีอะไรเปล่า เฮ้ย ทุบได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย มีหีบ เจอหีบเฉย นี่เตะเลย เอาเฮ้ย <laughs> ตังหล่น ได้อะไรมาไม่รู้นะครับ ฮี ฮีโมสแตทอะไรทุกอย่าง ภาษาอังกฤษล้มหนึ่งต้องขออภัยด้วย <laughs> เรียบร้อยเลย มาดูกันนะว่าเราจะเอาหิน เฮ้ย นี่มันอึ นี่มันอึ โหเก็บอึได้ด้วย เอาไปทำอะไรวะ เขาบอกว่าเกมนี้นี่คือแบบมันมีระบบคราฟที่แบบว่าสุดยอดมากนะทุกคน เออ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะ ชืบ แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไงทุบได้ ทุบเลย อื้อ อื้อ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะเฮ้ย ตัวอะไรอะ มีแมงป่องด้วย โห ว้าว เฮ้ย ได้ของเยอะมากอะ ได้หิน ได้ไดไดนัส ได้เดล ได้คอสด้วย ได้ของเยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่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  เฮ้ย มันหนีแล้ว มันหนี มันหนีไปตีมัน หืม ทุบไปฮะ โห ได้ของทีได้ของเยอะ ได้หนอนด้วยทุกคน <laughs> ของมันหลากหลายดีนะเกมนี้ นี่ level up แล้วอ่ะ เราต้องไปทุบหินใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่ใช่หินหรอ นี่มันอะไรอ่ะ นี่มัน gravel ไม่ใช่หินนะ อันนี้คือทางรถไฟที่เรามาใช่ไหม อย่างเฟี้ยว ขึ้นไป เฮ้ยชะ เฮ้ย ไอ้นี่มันไอ้ลูกอันนั้นนี่หว่า มีอะไรไหม เฮ้ย มีของด้วย อะไรครับเนี่ย ได้ไฟเบอร์กับได้ไม้มานะ มดว่ะ เอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะบวกว่ะ มันจะบวก โอ้โห โอ้โห มันโจมตีเป็นหมู่คณะ โอ้โห หนีก่อนแล้ว จังหวะนี้ อยู่ทำไมล่ะครับ หนีสิครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มัน <laughs> มันวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอวะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอ้โห มันแค้นฝังหุ่นพวกนี้ อันนี้อะไร ให้มาทำอะไรหรือ งงไปหมดแล้ว อ๋อ เหมือนเป็นพวก เอ่อ อุปกรณ์ทำนะครับ เหมือนกับทำอุปกรณ์อันนี้ปะ เครื่องอันนี้อะไรอย่างงี้ โอเค เราก็ต้องหาของก่อนแล้วนะ ทุบไปก่อนนะครับ อือ อือ ขอของหน่อยคลาช นี่ อันนี้คือเหมือนเราวางแผนไว้นะ วางแผนเอาไว้ แล้วเราก็ต้องหาของมาใส่ใช่ไหม ต้องไปหาหินก่อนนะทุกคน หินอยู่ใส อันนี้หรือเปล่า ข้างหน้าหรือเปล่า ชืบ คลิกขวา นี่ไง โอ้โห มันแข็งแกร่งเกินไปใช่ไหม เราทุบไม่ได้นะฮะ เออ มันต้องแบบหาเครื่องมือที่ดีกว่านี้ น่าจะประมาณนั้นนะ ทุบของพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ ได้แล้ว แล้วไอ้ stone true นี่มันคืออะไรวะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โคตรมั่ว เฮ้ย อะไรอะทุบได้ด้วยเหรออันเนี้ย ไม่ใช่ ทุบอันนี้ อ๋อ ต้องใช้ขวาน โห น่าจะมีระบบกลางคืนกลางวันด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนเย็นแล้วนะ ในเกมนะ อันนี้ก็ทุบได้นะ เอ้ย อันนี้ อันนี้ก็เอาได้ เออ แต่ต้องเป็นของมีคม เรามันไม่ใช่ไง เฮ้ย ทำไมผมเจอแต่ไอ้พวกก้อนดินทรายอะไรพวกนี้วะ ก้อนหินไปไหนหมดเนี่ย อันนี้ก้อนหินปะ โอ้ไม่ได้วะ หินเล็กได้ไหม ไม่ได้ ไม่ใช่ เออ อันนี้มันเหมือนเป็นแบบก้อนดินทรายนะ อืม อันนี้คือ อันนี้เราทุบไม่ได้แน่เลย นั่นไง จริงด้วย มันต้องไปอัปเกรดก่อนนะ เอาเป็นว่าเราเดินทัวร์ก่อนก็ได้ทุกคนเนาะ <laughs> เดินทัวร์ เดินทัวร์ อืม แถวนี้มีอะไรอีกไหม เหมือนกับตอนเย็นนี้ก็ตอนมืดแล้วนะ ก็เป็นอีกแบบนึงเลยนะ ในเมืองนะครับ อืม ก็ดีนะ ดูแล้วแบบได้บรรยากาศดีนะทุกคน โดยรวมถือว่าน่าเล่นมากนะครับ เกมนี้ ถ้าเกิดว่าตัวเต็มออกนะ เพราะว่าเหมือนมีอะไรทำเยอะมาก อันนี้เหมือนขายของมะเนี่ย โอ้ ขายของ นี่ไง โอ้โห ป้า ป้าขายของเพียบเลยครับ เข้าไปในบ้านได้ด้วยนะ <laughs> คือเรามันน่าสนใจตรงที่ว่ามันอาจจะมีภาษาไทยเข้ามาด้วยนะ คือคนที่แบบว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนผมเนี่ย เขาเล่นเนี่ยก็น่าจะแบบว่าสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างผมเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าแบบว่าโง่ภาษาอังกฤษไปซะทีเดียวนะ แต่ว่าบางอย่างเราไม่คุ้นศัพท์ไง มันก็จะอาจแบบว่าไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อย เออ นึก นึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีภาษาไทยเข้ามาช่วยเนี่ย มันก็จะเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเท่า เท่าที่ไปดูในข้อมูลใน Facebook อะไรเงี้ยนะ ก็มีคนบอกนะครับว่า เออ มีแบบทางเกมเนี่ย ทางเจ้าของเกมเนี่ย อาจจะแบบว่าทำภาษาไทยประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะว่าใช่หรือเปล่านะ ยังเป็นแบบข้อมูลที่ยังแบบคลุมเครืออยู่นั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นจริงนี่โหสุดยอดมากเลยนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย เหมือนจะยังไม่เปิดนะ อะไรสักอย่างเหมือนเป็น เหมือนเป็นเหมืองหรือเปล่า มีนักล่าค่าหัวตรงนี้ด้วยนะ นี่ จะจับตายหรือจับแบบเป็นกระต่ายนะ เจ้าโลแกนเนี่ยนะ อืม น่าสนใจ อาจจะมีการล่าค่าหัวเลยนะ มีการแบบว่าตี monster อะไรต่างๆด้วยนะครับ น่าเล่นดีนะ เกมนี้พูดเลยนะ และภาพก็น่ารักด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็พามาเดินทัวร์นะครับสำหรับเกม My Time at Sandrock นั่นเองฮะขออภัยที่จำชื่อไม่ได้ด้วยนะ ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆ โดยที่มีการ craft มีการเอ่อเอาชีวิตรอด มีการต่อสู้ มีการอะไรอย่างงี้เนาะ อาจจะมีการแบบว่ามีการล่าค่าหัวพวก wanted อะไรกันด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้นะ ผมแนะนำให้เล่นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเป็นเกมที่ภาพน่ารักมากนะครับ แล้วก็ระบบเกมเนี่ย เท่าที่เดินดูคร่าวๆนะ ถือว่าละเอียดอยู่เหมือนกันนะ มีอะไรทำเยอะเลยนะครับ แล้วก็ของ craft เนี่ยก็คือแบบว่าไม่ต้องพูดเลย มีเยอะมากนะครับ แล้วที่น่าเล่นมากที่สุดเนี่ยก็คือว่าอาจจะมีภาษาไทยเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ฝากเอาไว้พิจารณากันด้วยนะ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเกมออกแล้วมีภาษาไทยนะ คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างผมซื้อแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับผม